สวัสดีครับ มัชหมัดเหล็กเร็วแรงทะลุนรก <laughs> ตอนที่ 1 ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเวทมวย โรงเรียนเวทมนต์ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ถ้าอยากได้อรรถรสที่มากขึ้น แนะนำให้ไปดูอนิเมะเพิ่มเติมนะครับผม ในโลกที่มีเวทมนต์ทุกอย่างก็มีเวทมนต์หมดแหละ ใครจะทำอะไรก็ต้องใช้เวทมนต์แต่มันมีอยู่คนหนึ่งอะที่มันไม่ใช้อะคือมัชหมัดเหล็กแน่กูออกกำลังกายกลางป่า พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บกินซูครีมเฉยเลย อร่อยซึ่งมัดก็อาศัยอยู่กับตาเขานะอยู่กับตากันสองคนแล้วตาก็บอกว่าโอเคมัดเพิ่งอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวกูจะไปที่ตลาดนัดไปทำธุระที่ตลาดนัดแต่มันก็โอเคจัดไปครับตาเดี๋ยวอยู่นี่สักพักนึงเห็นใบประกาศมาโอ้ซูครีมลดราคากูต้องไปซื้อแล้วโอเคจัดไปครับตาเดี๋ยวอยู่นี่ตาเดี๋ยวอยู่นี่ เข้าเมืองได้ไม่นานก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมีตำรวจมาเจอฮะเพราะว่าโดนแจ้งว่าเนี่ยมันมีคนที่ไม่มีปานหาอะไรที่ติดหน้ามันบอกว่าก็กูใช้โฟมดีโฟมล้างหน้าตาไก่เห่า คือมัดมันไม่มีปานบนหน้านั่นเองซึ่งตาก็บอกว่ามัดเนี่ยมันไม่มีเวทมนต์เลยให้มัดเนี่ยฝึกฝนกล้ามเนื้อแทนเพื่อเอาไปชดเชยในส่วนของที่ไม่มีเวทมนต์พอตำรวจเห็นก็เฮ้ยไอ้นี่มันไม่มีเวทมนต์ไม่มีปานอย่างที่แจ้งความมานี่หว่ากำลังจะจับตัวเข้าแต่ตาก็วิ่งด้วยความเร็วสูง เอาตัวมัดกลับไปแต่ความเอะใจแค่นี้มันยังไม่พอตำรวจก็ใช้นกพิราบสื่อสารให้บินตามไปแล้วก็พบเข้ากับที่อยู่ของตาแล้วก็มัชในระหว่างนั้นมัชไปออกกำลังกายตามที่ตารางกำหนดพอตำรวจไปถึงปั๊บไปเจอตาของมัชแล้วก็เลยจัดการเล่นงานนะว่ามัชอยู่ไหนมึงต้องส่งมัชมาให้กูเพราะมัชคือกฎของโลกนี้เหมือนกับว่าผู้ใดที่ไม่มีปานเป็นผู้ที่ด้อยค่าไม่มีค่าไม่มีความหมายใดทั้งสิ้นต้องนำไปถูกขังหรือกำจัดนั่นเองซึ่งมัชมันก็ไม่มีนะไอ้ปานบนหน้าผากหน้าอะไรมันเนี่ยแล้วฉะนั้นตากำลังแบบกูไม่ไหวแล้วมัชสักพักหนึ่งมัชก็ออกมาแล้วก็จัดการพลตำรวจให้เรียบร้อย ไปเลยล่ะจากนั้นพวกเขาก็มาคุยกันนะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยคืออยากให้มึงไปเข้าโรงเรียนเวทมนต์นะมัสถ้าเกิดมึงเข้าปุ๊บกูจะไม่ได้ล่ามึงเลยโอเคไหมมัสบอกโอเคตกลงและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าเรียนเวทมนต์ของมัสคุงนั่นเองฮ่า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 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วแรงทะลุนรกถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
Singing brim bam bam brim bam bam brim bam bam bom brim bam bam.